นี่ ประกันเก็บอีหยังนั่น ลูกอะไร เอิร์ธลูกอะไรน่ะ
ลำดวน
ลูกลำดวน เก็บอยู่สายเนี่ย ได้มาตาสาย
ในป่า
อยู่ในป่าใกล้ๆสวนนี่แหละ นี่แหละ ไหนลูกมันเป็นยังไง สายไหน โอ้ลูก ไหนอันอยู่ตรงไหนล่ะอัน อันดูหน่อยสิ
อันลูกมันแตก
อันจับเบาๆนะ โอ้ย
ไม่เอาไหม
กำลังเด็ด
เด็ดอันที่มันช้ำออก
ไม่เอาใบไม้ออก มันช้ำมันเป็นยังไง
อ่ะอันช้ำมันเป็นยังไงดูสิ
มันก็จะเป็นช้ำไง มันเป็นยังไง
ไหนอัน นั่น อันเอาไปไหนล่ะนั่น ฮะ อันเอามาทำไมแบบนี้ ดู อันโยนลงมาตัวหนึ่ง อันโยนลงมาทำไม
อันนี้
อันเอาใส่ตะกร้านั้นไว้นั่นตะกร้าที่คัดเอาใบออกเหลือแต่ลูกมัน เป็นลูกลำดวน กำลังพากันคัด เด็ดใบออก
เอาทิ้ง
ทิ้งไหน
ทิ้งในตะกร้า
เอาแยกแยกไว้
ไหน
นู้นโยนลง
แม่
มือมันยาว
เอาแยกไว้
เบอร์ชี
ไหนอุ้ยตัวนี้มันเป็นสอง สองเม็ด สองเม็ด ไหนพวกไหนสวย ไหนโชว์หน่อยสิโชว์ช่วงสวยๆหน่อย ไหน
แม่นี่เอาไหม
เดี๋ยว
เอาหมดเลย
เดี๋ยว
อันนี้ใครเอามาใส่
โอ้พวงสวยมาก
อันดิบไม่เอานะ
โอ้ ตัวนี้ลูกลำดวนเป็นปะ
It's okay.
ลูกลำดวน
เอ๊ะ
กำลังพากันเด็ด
แล้วอันนี้เอาไหม แต่
เอา
แต่มันเอ๋นี่นะแม่
ถ้ามันช้ำก็เอาทิ้งเลย
เด็ดเอาไปทำอะไรนี่เอิร์ธรู้ไหม
ไปทำไวน์
ทำไวน์ลูกลำดวน
อานมันจะตก
นี่ลำดวน
It's okay.
อย่างเยอะเลย
อ่า
นี่เด็ด เต็มเข่งใหญ่ๆเลย
นั่นทำไมไม่ปิดโทรทัศน์ว่าให้ปิดตั้งนานแล้ว
อยากดู
อยากดูอะไรหรอทำงานบ้าง
ช่วยกันช่วยกันทำให้เสร็จก่อน ช่วยกันแยกใบกับลูกให้เสร็จก่อน
It's okay.
เอาไม่ถึง
ลงมาเหรอ ลง
กำลังแยก แยกออกเด็ดใบ เอาแต่ลูกมัน อัน ไหน แยกด้วย อันอย่าทำมันแตก ฮะ ทำอะไรนะ อันก็แยกด้วย
เปลี่ยนที่ อยู่ทางนั้นก็ได้
ลงมาอยู่ทางนี้คนหนึ่ง
อันเก็บค่อยๆเออวางเบาๆ วางเบาๆอ่าเก่งมาก อันเก่งมาก เอ๊ะไหน อันเก่งหรือยัง
เอาใส่ตะกร้าเขียวนะคะ
ไหน อู้อันเก่งมาก ปรบมือดังๆ
คุยไปไหน
นี่ ปรบมือด้วย พนักงานช่วยแยก ลำดวน
ไว้ที่ไหนตะกร้านั่น เออตะกร้าบน
กำลังแยกลูกลำดวน เตรียมไว้ทำไวน์
ไม่
ตัวนี้ที่เก็บมาจาก ป่า แล้วมีใบด้วย แล้วก็มาแยกเอาเฉพาะลูกมันเก็บไว้ เดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการทำไวน์ ลูกลำดวน